สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันถึงหลังเกมครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับฟูแล่มโอ้โห ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าคือแมนยูชนะมา ห้า นัดรวดรวมทุกรายการ แล้วก็มาเจอกับฟูแล่มที่ชื่อชั้นต่ำกว่า แล้วก็ผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากเป็นทีมกลางๆ ก็แน่นอนเป้าหมายมันคือ สาม แต้ม แต่สุดท้ายมันจบที่ไม่ได้แต้มเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาดูที่รายชื่อผู้เล่นก่อนนะครับแมนยูก็โชคร้ายลาสมุสฮอยลุนเจ็บนะครับ ต้องพักถึง สองถึงสาม สัปดาห์นะ เจ็บที่กล้ามเนื้อ ก็เป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าช่วงหลังที่แมนยูฟอร์มดีเนี่ย ก็ได้ฮอยลุนนี่แหละยิงไม่หยุดเลยนะครับ อีกตำแหน่งที่หายไปคือลุคชอ นะครับ อันนี้เจ็บน่าจะ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็ทำให้ตอนนี้แมนยูไม่มีแบ็กซ้ายนะครับ ก็ สิบเอ็ด ผู้เล่นผู้รักษาประตูก็เป็นอังเดโอนาน่านะครับ กองหลังนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ แบ็กขวาก็เป็นเดียโก้ดาโล แล้วก็แบ็กซ้ายส่งวิกตอร์ลินเดเลิฟลงเล่นนะครับ เพราะไม่มีใครเล่นแบ็กซ้ายแล้วตอนนี้ นะครับ กองกลางคู่กลางเป็นคาเซมิโร่กับคอบบี้ไมนู แล้วก็กลางรุกเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็สามประสานแดนหน้าวันนี้เทนฮากใช้อเลฮันโดกานาโชเล่นซ้ายนะครับ แล้วก็ส่งโอมารีฟอร์สันนะครับ ดาวรุ่งเนี่ยลงตัวจริงนัดแรกเลยเล่นปีกขวา แล้วก็หน้าเป้าต้องขยับมาคัสแรดฟอร์ดมาเล่นแทนฮอยลุนนะครับ อ่าส่วนฟูลแลมวันนี้ก็ประตูแบเลโน่นะครับ กองหลังก็มีแบ็คขวาทิโมธีคาสตันเย่แบ็คซ้ายเป็นทิโมธีโรบินสัน คู่เซนเตอร์ก็เป็นโตซินอาดาราบิโอโยนะครับ จับคู่กับคาวินแบสซี่ กองกลางก็มีแฮริสันลีดเล่นคู่กับซาซาลูคิชนะครับ กลางรุกเป็นอเดสเปเรราเด็กเก่า แมนยูนะครับ ซ้ายเป็นอเล็กซ์อีโวบี้แล้วก็ขวาเป็นแฮร์รี่วิลสันแล้วก็หน้าเป้าเป็นโรดิโกมูนิส ก็เริ่มเกมมาก็ต้องบอกว่าแมนยูก็ไม่ได้เหนือกว่านะครับ เกมสูสีเลย มีโอกาสทั้งคู่ในครึ่งแรกของฟูแล่มเนี่ยก็จะเป็นอเล็กซ์อีโวบี้นะวันนี้เล่นได้โดดเด่น ความสามารถเฉพาะตัวดี มีจังหวะได้ยิงหลายครั้งเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เข้านะครับ ส่วนแมนยูก็ได้โอกาสนะอย่างอเลฮันโดกานาโชนะครับ มีจังหวะยิงโดนสกัดจากเส้นอย่างเงี้ย มีเดียโกดาโลนะได้ยิงไกลบอลชนเสานะครับ แล้วก็ท้ายครึ่งแรกก็มีกานาโชนะได้ปั่นแล้วก็ติดเซฟแบเลโนครึ่งแรกก็เลย ศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับมาครึ่งหลังเนี่ยเกมของแมนยูไม่ดีขึ้นเลยนะครับ กลายเป็นฟูลแลมที่อาจดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นแมนยูมีการเปลี่ยนผู้เล่นเลยนะครับ นาที ห้าสิบสาม เอาโอมารีฟอร์สันออกนะครับ ก็เล่นยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ กับคาเซมิโร่ออกนะครับ แล้วก็ส่งคริสเตียนอีริกเซนกับสกอตแม็กโทมิเนลงมา ก็จะเอาอีริกเซนเนี่ยยืนกับคอบบี้ไมนู แล้วก็แม็กโทมิเนเนี่ยจะขึ้นไปเล่นตัวบนนะครับ แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนมาไม่ work เลย โดยเฉพาะแดนกลางนะครับที่เห็นได้ชัดเลยว่าพอคาเซมิโร่อยู่แดนกลางเป็นรองฟูลแลมไปเลยนะครับ ไม่มีกลางรับอาชีพนะครับคอบบี้ไมนูก็ไม่ใช่กลางรับอาชีพคริสเตียนอีริกเซนเป็นตัวสร้างสรรค์เกม แล้ว ห่างหายเกมไปนานพอสมควรลงมาก็มีจ่ายบอลเสียมีอะไรด้วยแม็กทอมนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาขึ้นไปเล่นตัวบนเลยก็เลยทำให้แมนยูพอต่อบอลแดนกลางพลาดเสียบอลโดนฟูแล่มสวนตลอดโดนสวนตลอดอุดวิดไปอุดมาจนกระทั่งฟูแล่มมาได้ประตูขึ้นนำนาทีหกสิบห้านะครับก็เป็นจังหวะเตะมุมอันเดสเปเรล่าเปิดมาแล้วคาวินแบสซี่เนี่ยยืนโล่งๆเลยยิงไปติดอ่าพวกเดียวกันเองนะน่าจะเป็นทีมทิโมธีคาสตานเย่แล้วบอลเนี่ยเด้งกลับมาหาบาสซี่ยิงซ้ำแสกหน้าโอนาน่าเข้าไปเลยโอ้ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งที่กองหลังแมนยูตั้งรับลูกตั้งเตะไม่ดีเลยนะครับคราวนี้ก็เสียประตูลูกนี้คงไปโทษโอนาน่าก็ลำบากเพราะว่ามันยิงแรงจริงๆก็ฟูแล่มนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากนั้นแมนยูก็พยายามเร่งแต่มันก็ดูแบบเกมแมนยูมันก็ดูยังดูเนิบๆไม่ได้แบบเล่นเร็วอะไรมากจังหวะจ่ายบอลตรงกลางก็เสียบ่อยนาทีแปดสิบเทนฮากก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งเอาคอบี้ไมนูออกแท็กติกที่ส่งลงมาไม่ได้ผลนะครับต้องเอาอามัดเดียโลลงมาเล่นปีกขวานะครับแม็กทอมก็อาจจะถอยลงมาตรงกลางนิดนึงกลับไปเล่นแบบแบบเดิมเพราะว่าพอถอดฟอร์สันออกเนี่ยกลายเป็นว่าข้างหน้ายิ่งหนักเลยไม่ได้บอลแล้วมั่วเลยครับแรดฟอร์ดอยู่ซ้ายกานาโชมันก็อยู่ซ้ายไปเล่นกันอยู่ตรงนั้นตรงกลางขวาอะไรก็มั่วไปหมดอ่ะพอเปลี่ยนลงมาแมนยูก็โหมหนักโหมหนักขึ้นนะครับแล้วก็นาทีแปดสิบเก้าเลยนะครับแมนยูตีเสมอสำเร็จนะครับก็เป็นจังหวะที่แมนยูกดดันในเขตโทษนะครับแม็กควายเนี่ยได้บอลแล้วก็ไถไถไถแล้วก็เปิดบอลข้ามมาถึงบรูโน่อีกฝั่งซ้ายนะครับบรูโน่ก็ลากมาแล้วก็ล็อกยิงด้วยขวานะครับแบเลโน่ปัดออกมาเข้าทางแม็กควายซ้ำเข้าไปนะครับก็เป็นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง โอ้โหเหมือนว่าโมเมนตัมมาแล้วแล้วทดเวลาตั้งเก้านาทีแมนยูมีเวลาที่จะหาประตูชัยนะครับซึ่งช่วงทดเวลาแมนยูบุกหนักมากโหมหนักเลยนะครับมีโอกาสหลายครั้งมากแต่ว่าก็ไปติดเซฟเลโน่ซะหมดเลยนะทั้งลูกยิงของบรูโน่ทั้งสองครั้งนะครับจนกระทั่งนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดฟูแล่มกลายเป็นทีมที่ได้ประตูขึ้นนำเป็นจังหวะสวนกลับนะครับก็อารามาเตาเล่เนี่ยที่เปลี่ยนลงมานะใช้ความเร็วลากมาเลยแล้วก็ไหลให้กับอเล็กซ์อีโวบี้นะล็อกเข้าขวาลูกนี้ดาโลกับอามัดเนี่ยหลังหักทั้งคู่นะครับหลงทั้งคู่เลยและอีโวบี้ก็ยิงยัดเสาแรกเข้าไปโอนาน่านี่ยืนขาตายเป็นประตู สองหนึ่ง โอ้โหเวลาไม่เหลือแล้วแมนยูก็ส่งแอนโทนีลงมาแทนวิกตอร์ลินเดเลิฟนาทีเก้าสิบบวกเก้านี่เป็นวันเกิดของแอนโทนีด้วยนะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ได้ลงเล่นตอนจะจบเกมตอนทีมจะแพ้แล้วแล้วสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับแมนยูแพ้ฟูแล่มคาบ้านหนึ่งต่อสองก็จบแบบไม่มีแต้มเลยนะครับแมนยูเกมนี้เสียหายมากๆซึ่งนี่เป็นการแพ้นัดที่สิบในฤดูกาลของแมนยูแล้วนะครับแล้วก็นัดนี้แพ้เนี่ยทำให้เขาพลาดโอกาสทำแต้มไปทาบสเปอร์ที่สี่สิบเจ็ดแต้มนะครับตอนนี้แมนยูอยู่อันดับหกเหมือนเดิมยี่สิบหกนัดชนะสิบสี่เสมอสองแพ้สิบประตูได้เสียบวกศูนย์แล้วก็มีสี่สิบสี่แต้มนะครับยังอยู่ที่หกเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้วิลล่าชนะฟอเรสต์ สี่สอง ด้วยวิลล่าก็ทำแต้มฉีกไปอีกนำแมนยูตอนนี้แปดคะแนนนะจากอันดับสี่โอ้โหแมนยูถือว่าไม่มีลาสมุทฮอยลุนเสียหายมากๆนะครับเกมลุกมันมันเปลี่ยนโฉมไปเลยแล้วก็แรดฟอร์ดก็เกมนี้ก็ยังคงพึ่งไม่ได้นะฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เลยก็ได้นะครับหลังเกมครับเทนฮากก็บอกว่า คือเราเนี่ยพลิกเกมมาตีเสมอได้แล้ว แล้วก็มีโอกาสโจมตีจากทางด้านข้างค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเราเนี่ยไปเสียโมเมนตัมครั้งเดียว จังหวะที่กดอยู่เนี่ย เราไม่ได้ไป press จังหวะที่ฟูแล่มเขาได้ลูกทุ่ม ตรงมุมของเขานะครับ ซึ่งถ้าเรากดดันดีๆเนี่ยอาจจะอาจจะได้บอลคืนหรืออะไรเงี้ย กลายเป็นว่าปล่อยให้ฟูแล่มเล่นง่าย แล้วคราวนี้ฟูแล่มก็ใช้จังหวะที่เราผิดพลาดนะครับ ยืนตำแหน่งกันพลาด press กันพลาดครั้งเดียว ฟูแล่มก็สวนขึ้นมาเป็นชุดเลย แล้วก็ สุดท้ายก็เสียประตูแล้วก็ต้องแพ้ไปนะครับ ซึ่งเทนฮากบอกว่าจริงๆเกมนี้เราควรจะชนะเกมนี้ แต่ว่าทั้งสองครึ่งเลยเราออกสตาร์ทกันช้ามากนะกว่าจะตั้งเกมกว่าจะอะไรได้นะครับ นี่คือจุดที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ว่าเขาก็ชมทีมตรงที่เออทีมก็โชว์ character ของการกลับมานะ แต่สุดท้ายมันก็จบที่ศูนย์แต้มนะครับ ส่วนแฮร์รี่แม็กไวร์นะคนทำประตูในเกมนี้เขาก็บอกว่าโดยรวมเนี่ยเรื่องสมดุลการเล่นเนี่ยเราทำได้ไม่ดีเลยในช่วง หกสิบ นาทีแรกนะหนึ่งชั่วโมงแรกเราสตาร์ทเกมไม่ดีเลยนะครับ ซึ่งแล้วเมื่อเราเนี่ยโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาไม่ได้ รวมถึงลูกตั้งเตะด้วยที่ทีมเสียอีกแล้วนะครับ แต่ก็มองเหมือนเทนฮากเขาบอกว่าช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยทีมทำได้ดีนะได้ประตูตีเสมอแล้ว แต่ก็ไม่ชนะนะครับ ส่วนเกมต่อไปนะครับแมนยูจะเตะวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จะเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพออกไปเยือน Nottingham Forest ตีสองสี่สิบห้านะครับ โอ้โห ก็ในลีกก็แพ้ Forest มานะ แล้วก็เกมนี้ไปเยือนแล้วก็ไม่มีฮอยลุนด้วย แบ็กซ้ายก็มีปัญหา ตอนนี้ก็มีวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ยืนได้ ดาโลจะโยกมาเล่นก็ต้องรอวาบิสก้าหายเจ็บก่อน หรือยังมีคนอื่นอย่างโซฟิยันอัมราบัตเคยมาเล่นก็ไม่ work เพราะเขาช้านะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูจะเล่นวันที่ สาม มีนาคม บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งโคตรหนักครับ ไม่มีฮอยลุนด้วยนะแล้วแมนซิตี้ช่วงนี้เขามาเรื่อยๆ เป็นห่วงเกมรับนะ กับการเจอแมนซิตี้นะว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า เกมรุกนี่ขนาดเจอฟูแล่มวันนี้ยังลำบากเลยนะครับข้างหน้าเล่นกันแบบสเปะสปะมากก็รอดูครับ รอดู เอฟ เอ คัพกันก่อนละกันกลางสัปดาห์ว่าจะผ่านฟอเรสต์ได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นถ้วยที่แมนยูยังได้ลุ้นอยู่สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ยังไงก็ต้องเอานะครับ เดี๋ยวหลังเกมฟอเรสต์เดี๋ยวมาว่ากันละกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ